ไดฟูกุไส้สตรอเบอรี่ชีสเค้กของบอนนาน่า
อ้าวแล้ววันนี้ไม่มีเค้กกล้วยหอมเหรอ
เต้เด้บอกมาหมดเลยทุกคน น้องนุ่มนิ่มมากอะโอ้โหสตรอเบอรี่โอ้โห คือน้องใหญ่จนแบบจะเข้าถ้วยไม่ได้แล้วอะดูสิน่ากินมาก อืมอืม แล้วแยมสตรอเบอรี่ก็คือแบบสตรอเบอรี่แบบจริงๆอะ อืมอร่อย
อ้าวแล้ววันนี้ไม่มีเค้กกล้วยหอมเหรอ
สตรอเบอรี่ชีสเค้กพร้อมซอสสตรอเบอรี่ ไม่มีเค้กกล้วยหอม เออ เออ ไม่เป็นไร แป้งไดฟูกุข้างนอกนะมีความหนานุ่มหนึบ แล้วก็ข้างในจะเป็นตัวชีสเค้กแล้วก็มี crumble นะ อร่อยมาก ใครที่แบบไม่ชอบกินเปรี้ยวมากก็ไม่ต้องจุ่มเยอะนะ ซอสสตรอเบอรี่อ่ะ อืม อืม คือฟ้าเป็นคนชอบกินไดฟูกุ แล้วเป็นคนชอบกินแบบชีสเค้ก แล้วนี่คือ อืมอันนี้อร่อย ไปฟ้า ชอบแบบแป้งเยอะๆนี่เลย ส่วนตัวฟ้าคือจะแป้งบางแป้งหนาได้หมด ขอแค่อร่อย <laughs> อยากกินอีกอันนึงอะฟ้าไม่ได้เหมานะ แต่ว่าฟ้าซื้อมาสองแล้วปาก็ซื้อมาอีกสามก็คือต่างคนต่างไม่รู้ว่าซื้อมาแล้ว ก็เลยเป็นห้ากระปุกแบบจุกๆ <laughs> คนฟ้ามีคลิปดองเยอะมากเลย แต่ยังไม่ตัดอยากดูคลิปอะไรเอ่ย ในใจลึกๆตอนนี้ก็อยากตัดคลิปชาบูอยู่นะ แต่ว่ามีคนอยากดูไหมล่ะ ถ้าไม่มีคนอยากดู เดี๋ยวก็จะลงอยู่ดี <laughs> แต่อาจจะลงปีหน้า